โอ้ยฝนนี่เนาะเป็นจังไดมึงมาตกกับมาอยากกินข้าวนี่โอ้ยอ่าเอ้ยตายแล้วแป๊บเว้ยแป๊บไปซื้อข้าวจี้มาให้แน่
เอ้าฝนตกฝนลิ้นก็มาอยู่บ่เศร้าเอาเจ้านี่หัวหน้าสิไปซื้อให้ดอกเดี๋ยวจะได้เอามา
เอาเอาไปไปซื้อ
จะไปซื้อให้ฝนตกอยู่
ฝนตกก็ไปซื้อไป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 
ฝนตกแล้วก็เบิ่งเลยเต้ ไปซื้อ
ยางนี่อยากกินข้าวแห้งเลยนี่
อ๋อเงินหัวหน้านี่กูเอาเองกูสิจี้เอากระไรภาษาเขาจีมันสิยากสั่ง
แชร์สองพัน มื้อนี้ก็ขี้ขลาดเว้ยมาอาบห้วยก็บ่ทันล้างพวกนี้กินจังได๋ว่าเจ้ามาแต่ดินมากินข้าวก็บ่ได้บาดนี้พวกนี้
เออกูเห็นคนใส่นะกูใช้มันต่อจ้างมันตันหนึ่งอ่ะชิงอ่ะชิงอ่ะ
ฮะ
กูหลอกเกินหัวหน้ามานี่มึงไปล้างไพ่ไปเฮากับปั่นกันคนละครึ่งล้างไพ่เลย
มึงสิให้กูเฮ็ดซัง สิให้กูเฮ็ดซัง
ล้างไพ่
มาติเงิน
โอ้ล้างแล้วก่อนกูสิให้มึงได้ยินว่าเว้า
ได้ยิน
ไปล้างเตไปกูจะจี้เขาภาษาเขาจีมันบ่ยากหรอก
โอ้บักห่านี่กูมาแต่ดินนำผู้สาวบ่ได้นอนมาให้กูลังไฟอีก
อย่าจมอย่าจมนะบ่จากไรบ่เงินนี่วางไว้ไปพาไปซื้อกระแลม
คันบ่เงินกูเปย์ผู้สาวเบิดนี่คันกูอยากได้เงินกูบ่ดังให้รวมซ้ำนะ
มึงสิมาจมในนี้กูจะพาไปขาสาวหนุ่มยานอยู่หันกุกลูออกกุยจี้นี่แหละหัวหน้ามักใส่ฮะเฮ็ดแนวนี้นะฝนตกฝนลินก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าเฮ็ดเลยล่ะระดับบักตวนบ่ยาก
โอ้จะไม่มึงล่นเอาเนาะมานี่ล่นแถล่นว่า
เอาจีแล้วแล้วเอากันเลยกูเสียคจีไปให้หัวหน้าปั้นการบันทาอยู่นี่แหละ
มันสิพอบ่ติดหนี้เขามา
บ่ต้องเว้าได้เบิ่งออก
ว่าบักนี่มันไปจะได้มาไปล่นแท้มันไปผลิตเอาเองเพราะว่าเขาจี้หันเบิ้งแป๊บเอ้ยแป๊บ
ได้เลยได้แล้วนี่ใจเย็นนะเลี้ยงได้นี่เขาจีดิ
พอบ่
มันสิยากขึ้นเขาจี
นี่ผัก นี่นี่
แม่ แม่เขาจีเหรอ
มันหนาแหลคือกับหนามึงจะแท้โอ้ยเนาะ
เอา หัวหน้าว่านี่ปากแตกมาหลายคนนะไร
นี่ว่าเขาจี้ต้องเขาสั่งจะไปซื้อหัน
แม่เขาจีเลยจะว่าเขาจี
มันบ่แม่นข้าวจีแนวนี้
จะอยากไปเขาจียัง
ข้าวจีที่กู้อย่างไรมันเป็นข้าวจีใส่นมมันบ่แม่นข้าวจีเผารถสิ
อ๋อ ใส่นมแล้วมันสิยากสั่งไงฮะนี่
โอ้ยเอาไปกินรถมึงมึงก็ได้
เอา คนนะ เอา
กูบ่กินมึงหรอก
ข้าวจีแล้วใส่นมนะ
เอาไปกินรถกูบ่กิน